อันนี้เป็นวิธีแก้ที่ทำให้คุณสงบใจขึ้นมาได้นะ ถ้ามีคนมาทำให้คุณรู้สึกผิด รู้สึกร้อนรนในหัวใจเหลือเกิน ให้คุณถามกลับไปในตัวเองนะว่า เฮ้ย เขาต้องการอะไรวะ แล้วทำไมเขาต้องทำแบบนั้นวะ มีสติ อย่าเพิ่งตอบโต้ไป อย่าเพิ่งไปรับเอาอารมณ์คนนั้นมาแล้วมาแสดงอารมณ์ต่อ ไม่งั้นคุณจะกลายเป็นเหยื่อ ถามกลับไป เขาต้องการอะไรวะ คุณจะได้คำตอบ เหมือนอย่างครูตอนทำงาน ครูมีส่งเมลผิดหาซัพพลายเออร์ จริงๆ มันไม่ได้ความผิดพลาดจากครู ครูคิดอย่างนั้น เพราะว่าก็เปิด พี โอ แล้วก็มีใบแจ้งหนี้มา ไอ้ตรงใบแจ้งหนี้นั้น มันก็คือซัพพลายเออร์ใช่ปะ มันจะเป็นอื่นไปไม่ได้เลย เพราะว่าลงระบบก็เป็นผู้ขายอยู่ ครูก็เอาอีเมลนั้นส่งไป เฮ้ย กลายเป็นว่าผิด โดน เอ็ม ดี เรียกไปว่าด่าเละเลย ครูออกมาเนี่ยน้ำตาร่วงเลย เขาไม่ให้ครูอ้าปากพูดอะไรสักคำนึง ครูก็มานั่งถามเองว่า เพราะอะไร ทำไมเขาต้องทำแบบนั้น แล้วเขาทำแบบนั้นเขาต้องการอะไร ก็นั่งคิดไปคิดมา แล้วก็ไปได้คำตอบ อ๋อ เขาไม่อยากให้ส่งเมลไปหาคนนี้ เพราะเขามีบางอย่างอะไรกัน แต่เราไม่รู้ เราดันไม่ได้ถาม เราทำตามความเคยชินที่เคยทำ เอ้า มันก็ส่งไปแบบนี้ อันนี้เป็นเคสพิเศษ ครูก็นั่งวิเคราะห์ เออ เขาคงกลัว กลัวว่าถ้าเกิดข้อมูลมันหลุดไปหาคนอื่นแล้ว เขาจะเสียหาย แล้วเพื่อนเขาก็เสียหายด้วยเออที่เขาทำแบบนั้นน่ะ มันมีความกลัวในหัวใจเขา เขาเลยพูดแบบนั้น เขาไม่ได้มีเจตนาที่จะมาทำร้ายฉัน แต่เขากลัว เขาทำเพื่อปกป้องตัวเอง เออ นั่งวิเคราะห์ไปวิเคราะห์มา เออ ก็ได้บทสรุป แล้วครูกับเขาคนนั้นนะ ครูถามคำตอบคำ ครูไม่อะไรเหมือนแต่ก่อนเลย เพราะว่ากลัวจะโดนฟาดงวงฟาดงา ครูไม่อยากจะเจอสถานการณ์แบบนั้น ดังนั้นเราก็เลือกได้ว่าเราจะหนีหรือเราจะยังไง ครูก็เฉยๆ ก็ถามงานอะไรมาครูก็ตอบ ไม่ถามก็ไม่คุย อ่ะ อันเนี้ยครูบอกคุณว่า ถ้าเกิดมีคนทำให้เจ็บช้ำน้ำใจรู้สึกผิดร้อนรนใจให้คุณถามกลับไปในตัวเองว่า เขาต้องการอะไร แล้วทำไมเขาทำแบบนั้น แล้วคุณจะได้คำตอบ ขอให้มีสติในสิ่งที่คุณทำอยู่เนาะ เราไม่แอคอะไรไปตามที่ใครส่งมา เราไม่ได้เป็นเหยื่อ เราเป็นคนเลือกว่าเราจะทำเราเป็นคนเลือก เราเลือกที่จะสุขสงบใจในการดำเนินชีวิต ครูขอให้คุณเรียนรู้และโชคดีเนาะ จากใจ Kruthanya ค่ะ